ท่านบอกเองสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย เองสวดบ่อยๆบ่อยๆนะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญบ่อยๆเนี่ย ข้าถามว่าเองชินไหมชิน เองสวดมนต์ทุกครั้งบุญที่เองมีในอดีตนะมันมารวมปัจจุบันทุกครั้งเลยท่านบอก แล้วใครจะได้บุญกับเองก็คือ วิญญาณเป็น อันดับแรกก็คือวิญญาณ วิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเองนั่นแหละคือเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลายที่มันเวียนว่ายตายเกิดขึ้นขึ้นลงลง ญาติเองที่อยู่ข้างล่างพอมันขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันหมดกระแสของกรรมเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ยังเกิดเป็นมนุษย์พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยบุญมันยังมีอยู่ท่านว่ามันก็เกิดเป็นจาตุม มันเห็นเองแน่ๆเลยท่านบอก มันเห็นแน่ๆแล้วเพราะมีกรรมเกี่ยวกัน จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติมันมาหาเราแน่นอนเพราะนั้น เรามีอะไรนะ เรามีบุญคือแสงสว่างที่เราสวดทุกครั้ง ใช่ไหมล่ะ กรรม ที่เราทำมาในโลกเนี่ย กรรมดีที่ทำในโลกเนี่ยตั้งแต่อดีตโน้นถึงปัจจุบันมันก็มากระจุกตรงที่เราสวดเนี่ยนะ ตรงที่เราสวดมันสว่างใช่ไหม แล้วมันไปไหนอ่ะ ไปเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติไปตามบริเวณแถวนั้นอ่ะ ในอนาคต เองก็จะเป็น รูปนามของเองไปไหนเองจะมีประโยชน์มากนะ แม้แต่มนุษย์ที่มองเห็นเนี่ย เขามองเห็นปั๊บเนี่ยเขามีกรรมเนี่ย หายเลยท่านบอก โดยเฉพาะกรรมเรื่องโลกของวิญญาณ ที่คอย กลั่นแกล้งเอาคนอยู่เนี่ยมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาพอเห็นเองปั๊บเนี่ยไปเลยทันที <coughs> แล้วผู้ที่มี ความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเองในอนาคต ในอดีตมาปัจจุบันไปอนาคตเขาเห็นเองน้ำตาไหลแล้วทั้งว่า นี่เรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะ